สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> ได้เวลาไปซ้อมแล้วค่ะ วันนี้นัด สิบแปดนาฬิกา เอาเราไปนี่
ไปแล้ว
ไปแล้วปะไปปิดพัดลมแล้วไป อืม กระเป๋าแล้วก็สิหอบไปเทละสามใบสี่ใบ ไป ไปกินหมูแฮมสุกี้ แจรถไปไหน ปิดไฟ เบิ่งพี่น้องเกิบข่อยยังเก่งเดียว เกิบสีแดงข่อยไหม มาค่ะไป เมื่อนั้นมันขาบไปเฮียนหลังพุ่นเขาเจ้าเอามาส่งรอบนึงแล้ว วันนี้มันขาบไปอีก ใส่เนาะ เออในแป้งในแป้งไปไป
แป้งโกะ แป้งโกะ
ก๊อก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 
แป้ง ไปไหม
ตอนเดียวเนี่ยเขานัดหกโมงเขานัดทุ่มเนาะมื้อนี้เล็กน้อย ก็สิบ่หกโมงพร้อมกันดีวะ
จ้ะ
โอเค เดี๋ยวสตาร์ทรถรอนี่แหละพี่น้องบรรยากาศยามแลง น้องน้ำอยู่ข้างๆ แต่ว่าใครอยู่เพิ่นเฮ็ดอัน เพิ่นต่อเคียงซักผ้าให้แล้ว ข่อยนำหาเกิบข่อยบ่ทันเห็นอยู่นี่ ไปเบิ่งอยู่ในท่อนี่ หาเกิบอยู่นี่แม่
ฮะ
เบิ่งเบิ่งส่องเบิ่งซื่อหาเกิบอยู่ในหลุม บ่มี
เห็นแล้วบ่
บ่เห็น
เอาเห็น
เขามาขาบไปบ้านเขาเจ้าคือเขาเขาเจ้ามาส่งแล้วอันนี้บ่เห็น เดี๋ยวรอน้องแป้งโกะก่อนแป๊บนึง สุกุราสาวรักไม่ทนเอาแม่ติ๋มมันสิย่างไปหยังอีพี่น้องข่อยมาเปิดรถแม่ยายติ๋มย่างออกจากรถมันสิได้ไปบ่ <laughs> ผู้หนึ่งเข้าผู้หนึ่งออกเบิ่งเลาย่างไปอิหยังบุทางหลังมาแล้วแป้งโกะมาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดียามแลงนอนหัวกระตื่นบ่
บอหนูไปมันรอบหนึ่งอะดิเออหนูไปน้ำพีแพ็กเกจ
เอาบ่ อ๋อโอเคเบิ่งเบิ่งแม่ติ๋มพี่ขึ้นแล้วที่แรกเรานั่งอยู่เทิงรถพอแต่พี่ขึ้นรถแล้วย่างลงรถแล้วไปย่างบุย่างไปทางหลังพุ่นเดี๋ยวไปจอบเพิ่น <laughs> ปานนั้นเพิ่นละฟ้าวเด้จักอีลงรถไปไปจอบแล้วไปเฮ็ดอิหยังไปเฮ็ดอิหยัง
จองเบิ่ง
ฮะ
เกือบเบิ่งหยังอืมหมามันแล่นมาทั่วทีทั่วแดน
เอามาเกิด ข่อยส่องเบิ่งแล้วมันบ่เห็นสิให้ข่อยไปย่างหาพุ่นข่อยก็บ่ไปแล้ว
ซีดปลา
ข่อยย้านย้านหมากัด
เป็นตะปลาหลาย
ไปตามแนวมาซิดอยู่พู้นน่ะปลาบ่อนบุบบับบุบบับอยู่
อืมปลาบักหลาย
เห็นเขาเจ้ามาซิดปลาอยู่เดะนั่นหมามาล่ะคาบรถหลานนี่คาบเกิบเข้าข้างปะนะคะพี่น้องเจอกันที่โดมเด้อฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดโดมแล้วค่ะพี่น้องโอ้ยเด็กหญิงติ๋ม
สิได้ร้องเพลงไหว้ครูพี่น้องไหว้ครูเด้อมื้อนี้รุ่นซอยเด้อ
สิร้องว่าได้อยู่บ่คือของกะว่าเมื่อวานนี่
เอาว่าเมื่อวานก็ตำปลาตำเมี่ยงไปดิคือเก่าหั่นตั่ว
เอาไปสัมภาษณ์พระเอกด้วยผลจะไต่ต้นม่วงผลไหม <laughs> กระเป๋าบอกว่าอย่าฝ่าวลงนะเสียวลงให้มันหนัก <laughs> เจ้าหัวพี่ยังแน่แต่ละมือเต็มมาเนี่ย
ก็สิเอาไปท่องตั่วเนาะ
ลงมาเดี๋ยวก็จะลงไปแล้วเนี่ย
สาดเด้
แบงค์ถือไปแล้ว
ค่ะถึงแล้วค่ะ เอาค่ะว่ามนั่งอยู่พุ่น
เป็นสาวครับ
สาวคัก
คนจะได้เป็นสาวเก่าๆ
<laughs> เออ
อยากซ้อม อยากซ้อมเขานัดหาหกโมงแลงมาแต่สี่โมง
เจ็บท้องบ่เดี๋ยวนี้
เจ็บท้องแล้วปวดเจ้าเจ้า
เจ็บท้องอยากซ้อง
เคยเคยเห็นบ่อนคือจังเจ็บท้องอยากล่ำเจ็บท้องจูบจูบเจ้าขนาดได้ด้วยนี่
อยากซ้อม ท้องมานี่แหล้วล่ะอันนั้น
นั่งบ่ท้องหยังวะ
ผู้พักรักจำนี่แหละบ่นั่งบ่นั่งสิถ่ายคลิปบ่ลูกท่านได้คลิปนี่
จานดีครับ ไปไปไป
ไปยังเอาตัวไปยังอ่ะ
จานสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาเล็บหุ้งไปใส่หั่นครับสวัสดีค่ะ
ไปตำบ่ เฮาก็สิถึงเวลาตัวอีกห้านาทีจนของเฮาคันเฮาบ่ move on ไปพุ่นบ่เฮา
เจ็บท้องอยากซ้อมเจ็บท้อง
ตื่นจักโมงนอนจักโมง
เมื่อคืนนอนตีสามกว่า
โอ้ย
นอนตีสามกว่าบัดนี้ ตื่นเที่ยง อันนักดนตรีบ่มีกระดาษปริ้นอันโน้ตว่าว่าลูกอาบน้ำแล่นไปซื้อกระดาษให้อยู่โกสุมแล้วเอามาส่ง
เออ
มาฮอดแล้วว่าไม้กลองบัดนี้
เออ ไปอีก
ไปอีก
คนเก่ง
เอาเลยก็เลยว่า
คนหมอบ คนมากความสามารถ คันแม่นนั่นก็สิแม่นออดแม่นบ่
พี่ออดเลาบ่ได้อยู่เดะ
ออดบ่อยู่ ออดบ่อยู่ ออดไปญี่ปุ่น
แต่ท็อปบ่ได้ยากขอแค่บอกท็อปเข้าใจอยู่งานหมู่เนี่ย บอกเลยว่าอันนั้นอันนี้แบบนั้นแบบนี้แล่นคราวเดียวเราคล่องอยู่
อืม คนมีประสบการณ์พี่น้อง น้องเก่งอยู่แล้ว
แล่นคราวเดียว แต่ว่าเรื่องเงินอย่าเว้านำเท่านั้นล่ะ
อย่ามาเว้านำเรื่องเงิน
คันเว้าเรื่องเงินข้อยข้อยพาไป ธกสเลย
<laughs>
ข้อยไปส่งพร้อมอยู่ ธกสแต่ว่า
ไป ไปใช้หนี้ช่วยเลยแม่นบ่
แต่ว่าบัตรประชาชนเจ้าเท่านั้นล่ะ
<laughs>
<laughs>
เว้านำได้หมดแต่ว่าอย่าเว้าเรื่องเงิน
อันทีมงานก็ปวดซุมไปญี่ปุ่นนั่น
อืม
อยากมาแล้ว
อืม อยากมาหลาย
มันไปแนวใดมันอยากมาแล้วฮอดสิบเก้าพร้อมกันเบิดฮอดไทยสิบเก้าพร้อมกันเบิดไอ้ยี่สิบคือได้ซ้อม
บ่เหยียบขี้ดินฮอดไทยสิบเก้า
ฮอดไทยสิบเก้าไอ้หมิวก็โทรมาอยากหล้าอยากเมือแล้วอยากไปซ้อมแล้วเห็นหมู่ซ้อมหมู่หยังแล้ว
ไปอีกตัวเนาะอยากซ้อมเกี่ยวซ้อมก็ดีตัวเนาะ
อืม
ก็เลยว่าหลังยี่สิบคือหนักแหน่เด้อล่ะเพราะว่าต้องเคี่ยวกันแล้วก็เลยว่าเพราะว่าเว้ากับบอสแล้วเพิ่นก็สิได้ม้างเวทีไปพู้นเดะ
แม่นแม่นยี่สิบมันบ่มีเวลาแล้ว
อืม
เราสิไปซ้อมหยังอยู่พู้นเดะ
พู้นบ่
แม่น
มื้อใดหลังวันที่เท่าใด
ก็เพิ่นว่าหลังยี่สิบไปจักสี่ห้ามื้อว่าซั้นก็สิได้ม้างไปพู้น
ส่ำเอาจริงแหล้ว
ไปเอาจริงอยู่พู้นล่ะ ไปกางเต็นท์กางหยังนอนเบิ่งกันอยู่พู้นล่ะย้านแต่ฝนนั่นแหล้วมาพาเรา
นั่นแหล้ว คันฝนคันฝน
แต่น่าจะหลังเฮียหน่อยมา เพราะว่าเฮียหน่อยจะมายี่สิบสี่ เฮียหน่อยจะมายี่สิบสี่ แม่กินข้าวไป
กินแหน่ล่ะลูก บ่หิวข้าวแหมมีแต่นอน นอนแล้วก็มาท่องเพลง
พ่อแม่กินบ่กาแฟมันติดสองแก้วสาวกาฬสินธุ์ขึ้นได้บ่บัดนี้
ได้
เออได้ขึ้นได้ขึ้นเลยบ่เป็นหยังถือไปเบิ่งเลยเพราะว่ามันเปลี่ยนใหม่ บ่ได้ว่ากัน
ไปเถอะเว้ยเราไปพุ่นไป
ไปเฮาไปไป move on move on เดี๋ยวเอาเก้าอี้ไปขึ้นเอาเพิ่นก่อนไอ้เก็บ
อั่น
ถ้าไปเอาเก้าอี้ก่อน
มาตุ้มเอาลูกไปพุ่นพี่น้อง
ไปเฮาบัด
ลูกก็อยากซ้อมแม่ก็อยากซ้อมแฮง จักไผเป็นไผเอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ ฮอดแล้วฮอดพร้อมที่ซ้อมแล้วจ้า